สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW Reaction วงนี้เลยเธอ ที โอ วัน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ที โอ วัน คือวงอะไรทำไมหน้าตาน้องคุ้นๆน้องคือคือวงบอยแบนด์จาก ที โอ โอ และมีการเปลี่ยนชื่อเป็น ที โอ วัน นี่เอง ซึ่งหลังจากที่เราได้ตามข่าวมาเนี่ย ก็สรุปได้ว่าเหมือนน้องมีการเปลี่ยนค่ายดูแลใหม่ทำให้น้องมีการเปลี่ยนชื่อวงขึ้นมา แต่จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อ ที โอ โอ หรือ ที โอ วัน น้องๆก็คือ member สมาชิก สิบ คนเหมือนเดิมเธอ เพิ่มเติมก็คือการ comeback ครั้งนี้เหมือนเป็นการ reborn ใหม่ ภาพลักษณ์ที่โตมากยิ่งขึ้นเธอ จะบอกวงนี้ตอนแรกจริงๆอ่ะไม่เคยตามน้องมาก่อนนะ โดนตกเพราะอัลบั้มที่แล้วอัลบั้ม RunningTOOgether เห็นความสดใสน่ารักใน MV ที่ comeback ครั้งที่สองครั้งนั้นก็เลยโดนตกเธอ โดนตกจนขนาดนี้เธอ ซื้อบั้มน้องมาเก็บไว้เลยคือชอบบั้มนี้มากคือน่ารักมากๆเธอ และครั้งนี้น้องกลับมากับภาพลักษณ์ที่โตขึ้นกับชื่อเพลงโปรโมทว่า Son of Beast แค่ชื่อเพลงคือลูกของอสูรน่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าลูกของอสูรมันจะแบบเงี้ยวคำรามขนาดไหน เพราะฉะนั้นเรามาฟังเพลง Son of Beast ของวง ที โอ วัน เธอมาดูดีกว่าค่ะ Son of Beast โอ้เปิดฉากละ มีเป็นธีมแบบความเป็นแข่งรถแข่งโอ้คยองโฮ โอ้เธอจะบอกว่าวงเนี้ยที่โดนที่แบบตกเราได้คือมีเจยูกับดงกอนสองคนก็คือแบบเห็นครั้งแรกตอนปั้มที่แล้วคือแบบโอ้โหดึงดูดสายตาฉันมาก โอ้พี่ชาน จริงๆคยองโฮเป็นคนที่แบบตามีเสน่ห์มากอะนะเธอ เป็นกี่คือโตขึ้นมาก เออ อืม โอ้ชอบ โอ้ เฮ้ยชอบโอ้เท่มากเยอะ เท่ โอ้ โอ้ อุงกีจากภาพแล้วแบบแบวๆอะโตขึ้นเยอะมาก โอ้พี่ชานหล่อขึ้นมากโอ้ ใจอยู่ อยากเปิดเพิ่มเสียงเลย โอ้ อืม โอ้ เธอบ้ามนี้พี่ชานคือดีมากอะ เรียกเขาพี่แต่ตัวเองคือแก่แล้วมากนะฉันเนี่ย เจยูแบบอย่ามองหน้ากันสนุกโอ้โห บิ๊ก ซอโอ้ ฟังครั้งแรกคือแบบท่อนหนอนหูแล้วอะจำได้เลยอะ ตองกรคือ ตองกรคือดีมาก อ๋อจะบอกลายเต้นมีความเท่มากขึ้นด้วยนะเธอ อืมอืม เธอใจดูดีมาก โอ้ ชอบอ่ะ โอ้ยหล่อ ชอบตอนดนตรีอ่ะ ทุกคนแล้วก็จบแล้วก็เพลง Son of Beast ของ ที โอ วัน ถือเป็นการ re-debut ใหม่ที่แบบโอ้ยเธอเหมือนน้องแบบบึ้งที่บอกว่า ที โอ วัน เราโดนตกน้องจากครั้งที่แล้วที่เป็น ที โอ โอ กับเพลง comeback ที่สองกับเพลงที่แบบว่ามีความแบ๊วน่ารักสดใสมากเราก็เลยไปตามดูภาพลักษณ์น้องเก่าๆว่าตอนที่น้องเคยเดบิวต์มาก่อนหรือ stage ต่างๆน้องเป็นความเป็นยังไงก็คือจริงๆแล้วว่าน้องเคยเดบิวต์หรือว่ามีเพลงโปรโมทต่างๆมีความเท่มากเธอและยิ่งตอนที่น้องไปออกรายการ Road to Kingdom อะลายเต้นต่างๆโชว์ต่างๆของน้องคือมีความหนักแน่นและเท่มากการ re-debut น้องครั้งเนี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่แบบเราคิดว่าดีเลยนะแล้วเพลงคือแบบมันดึงดูด MV ต่างๆถึงจะฉากไม่เยอะแต่มันรู้สึกว่าเขาเล่นกับแสงไฟ close up หน้าน้องๆก็แบบว่ามันมีความลงตัวแล้วคือมันดึงดูดในการอยากดูน้องๆมากยิ่งขึ้นอีกอะและยิ่งตอนจังหวะเพลงจังหวะเต้นและจังหวะฉากที่มันตัดตัดออกมาทำได้ดีทุกอย่างคือลงตัวมากเป็นการ re-debut ใหม่ที่ดีมากรอซื้อบั้มใหม่อุดหนุนน้องแน่นอนเพราะว่าจากครั้งแล้วโดนตกน้องครั้งนั้นน่ะก็ตามดู fancam เดี่ยวน้องเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ดูแค่ fancam main ด้วยนะที่เป็นดงกอนกับเจยูอะอย่าง fancam ของชานอย่างเงี้ยจีซูอย่างเงี้ยคยองโฮอย่างเงี้ยก็มีเสน่ห์ในการเดินดูดมากเรารู้สึกว่าหลายคนมีลายเต้นที่แบบน่ามองชวนมองมากๆเขายังไงก็ฝากการ comeback ที่เป็นการ re-debut ของน้องหรือว่าการ reborn น้องๆใหม่อีกครั้งหนึ่งกับน้องๆ ที โอ วัน ด้วยรับรองว่าเธอจะไม่ผิดหวังแน่นอนลองกด search ใน YouTube แล้วก็ search คำว่า Son of Beast บอกเลยว่าเธอจะต้องหลงรักน้องๆ ที โอ วัน แน่นอนเธอยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามช่องเราคลิปหน้าจะชาติวงไหนก็อย่าลืมตามนะเธอสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะฝากน้องๆ ที โอ วัน ด้วยนะ search เข้า YouTube แล้วกดฟังเพลงใหม่น้องๆเลยรับรองว่าเธอจะไม่ผิดหวังแน่นอน bye bye ค่ะ
I get what I want. I'm a son of a beast.